สวัสดีท่านผู้ชม พบกันเช้านี้นะครับ ทางช่องคนส่องเลขท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะท่านผู้ชม หลังจากเสี่ยงหวยนะท่านผู้ชมนะเมื่อคืนเนาะที่ทางแอดมินเสี่ยงหวยตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เสี่ยงหวยตัวนี้นะท่านผู้ชมก็เลยฝันเนาะเมื่อคืน เห็นไหมท่านผู้ชม เสี่ยงหวยตัวนี้เนาะแอดมินก็เลยฝันเราจะมาเล่าความฝันให้ฟังนะท่านผู้ชมเนาะ พอเสี่ยงหวยแปดหกนะท่านผู้ชมก็แอดมินก็เลยฝันนะท่านผู้ชม ฝันว่าเดินไปซื้อของที่ตลาดนะท่านผู้ชมนะก็เดินไปดูของเยอะแยะเลยเห็นพวก เนื้อไก่เนื้อหมู เห็นหลายๆอย่างเลยนะท่านผู้ชมนะแต่แอดมินก็ไม่ได้ซื้อนะท่านผู้ชม ก็เดินดูไปเฉยๆนะก็มีคนทักว่าทำไมไม่ซื้อนะท่านผู้ชม แต่ในความฝันแอดมินก็ไม่ได้ซื้อนะท่านผู้ชมนะก็เดินกลับมาเฉยๆ หลังจากที่เสี่ยงหวยตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะเมื่อคืนนะครับ เสี่ยงหวยตัวนี้ก็เลยฝันนะท่านผู้ชมแล้วก็ฝันเห็นพี่สาวนะครับ พี่สาวที่ชื่อพี่ออนเนาะ เขาก็มามาบอกกระซิบบอกนะท่านผู้ชมในความฝันเนาะ ก็มากระซิบบอกแอดมินนะท่านผู้ชม บอกว่าให้ซื้อหวยแปดเก้ากับเก้าเก้านะท่านผู้ชมเนาะเมื่อคืน ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงครับหวยตัวนี้จะออกไหมจะอะไรไหม เมื่อคืนเสี่ยงตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เสี่ยงหวยตัวนี้เนาะก็เลยฝันนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้หวยจะออกตัวไหนแล้วท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะแต่มาเล่าความฝันให้ฟังนะท่านผู้ชม สำหรับเมื่อคืนเนาะที่แอดมินฝัน ก็ฝันว่าพี่สาวเนาะพี่สาวที่ชื่อพี่ออนเนาะมาบอกว่า พ่อไม่สบายนะท่านผู้ชมพ่อไม่สบายหนักเนาะ แต่พ่อแอดมินก็เสียไปหลายปีแล้วนะท่านผู้ชม สำหรับอายุของพ่อก็ตอนนั้นที่ท่านเสียก็อายุเจ็ดสิบสองปีนะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าเจ็ดสองจะมาท่านผู้ชมหรือยังไง เจ็ดสองสองเจ็ดหรือเปล่าตอนที่พ่อแอดมินเสียเนาะตอนนั้นแอดมินจำได้ว่า ท่านอายุเจ็ดสิบสองปีเนาะแต่หวยมาออกสองเจ็ดนะครับงวดนั้นเนาะ แต่เมื่อคืนก็มาฝันว่าพี่สาวมาบอกว่าพ่อไม่สบายนะ ก็บอกว่าให้กลับไปดูท่านด้วยเขาว่าอย่างนี้เนาะแอดมินเสี่ยงหวยตัวนี้นะครับเมื่อคืน ตกกลางคืนมาก็เลยฝันนะท่านผู้ชม แล้วก็พี่สาวที่ชื่อพี่ออนเนาะ ก็มาบอก มากระซิบบอกว่าให้ซื้อด้วยนะแปดเก้ากับเก้าเก้านะท่านผู้ชมเนาะ แต่ไม่รู้ว่า หวยตัวนี้จะออกหรือเปล่านะท่านผู้ชม <laughs> ว่าแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะอันนี้มาเล่าความฝันให้ฟังนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าพี่สาวที่ชื่อพี่ออนก็มาบอกในความฝันนะท่านผู้ชม ก็บอกว่าให้ซื้อ หวยนะท่านผู้ชมเนาะ แปดเก้านะท่านผู้ชมแล้วก็เก้าเก้านะบอกสองตัวนะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะบอกหวยก็บอกว่าให้กลับไปดูพ่อนะพ่อพ่อไม่สบายนะท่านผู้ชมเนาะ อายุของคุณพ่อที่ตอนท่านเสียก็อายุเจ็ดสิบสองปีนะท่านผู้ชม ตอนที่ท่านเสียใหม่ๆก็ หวยออกสองเจ็ดนะท่านผู้ชมนะงวดนั้นเนาะ แต่พ่อของแอดมินก็อายุเจ็ดสิบสองปีเนาะตอนที่ท่านเสีย ก็ไม่ทราบว่าหวยของพ่ออายุของพ่อจะมาออกหรือเปล่านะท่านผู้ชมเจ็ดสองเนาะอายุของคุณพ่อของแอดมินเนาะตอนนั้นที่ท่านเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีพี่สาวเนาะที่ชื่อพี่ออนเนาะเขาก็มาบอกในความฝันเนาะให้บอกว่า ซื้อด้วยนะแปดเก้ากับเก้าเก้านะ ท่านผู้ชมและแอดมินก็สะดุ้งตื่นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะท่านผู้ชมเผื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเนาะ อีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับก็ลอตเตอรี่ก็จะออกกันแล้วเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เช้าๆแบบนี้ไม่ทราบว่าตื่นนอนกันหรือยังท่านผู้ชมทำอะไรกันอยู่นะ ก็อย่าลืมทักทายเข้ามานะท่านผู้ชมนะใครที่ดูอยู่เนาะ คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเมื่อคืนฝันอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะดู ดูดวงให้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะ ดูดวงว่าเออใช้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ที่ว่าจะซื้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรถูกนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านให้ฟังนะท่านผู้ชมว่า ใช้โทรศัพท์ตัวไหนนะท่านผู้ชม หมายเลขอะไรนะท่านผู้ชมเนาะที่ว่าจะมีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่จะได้เงินก้อนโตนะสำหรับเล่นหุ้นเสี่ยงโชคเล่นหวยนะผู้ชมเนาะ ตัวเลขเลขท้ายโทรศัพท์นะท่านผู้ชมก็จะมีตัวเลขเจ็ดแปดสองนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดแปด แปดสองแปดนะท่านผู้ชมรวมทั้งสองแปดสอง แปดเก้า สองแปดเก้านะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายนะท่านผู้ชม ที่จะมี รหัสเงินก้อนโตนะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นการเล่นหุ้นนะท่านผู้ชมเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยเนาะถ้าเบอร์โทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนาะมีเลขท้ายนะท่านผู้ชม หรือมีตัวเลขกลุ่มแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็จะโชคดีนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่สำหรับคนที่ชอบเล่นหวยเสี่ยงโชคนะท่านผู้ชมนะหรือจะเป็นการเล่นหุ้นหรือ จะได้เงินก้อนโตนะท่านผู้ชมก็จะมีตัวเลขในกลุ่มนี้นะผู้ชมเนาะ ก็จะมีตัวเลขเจ็ดแปดสองนะผู้ชมเจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดแปดนะผู้ชม หรือจะเป็นแปดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดแปด แปดสองแปด สองแปดสอง แปดสองเก้า สองแปดเก้านะท่านผู้ชม ที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเหล่านี้ก็จะทำให้ท่านผู้ชม ได้รับเงิน ก้อนโตจากการเสี่ยงนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขเหล่านี้นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะท่านผู้ชมเนาะก็จะมีตัวเลขดังนี้นะท่านผู้ชม แปดเก้าแปดนะครับเก้าแปดเก้า แปดเก้าเก้า แปดเก้าห้านะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่ เวลาเราเดินทางไปที่ไหนเราก็จะปลอดภัยนะท่านผู้ชม ไม่เจออุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขที่ป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองนะท่านผู้ชมอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะท่านผู้ชมเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับที่มีตัวเลขกลุ่มเหล่านี้นะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลนะครับท่านผู้ชมหรือเจ้าของข้อมูลนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับกลุ่มตัวเลขเหล่านี้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทำอะไรกันอยู่เนาะขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ตื่นนอนกันหรือยังหรือว่าทำอะไรหรือว่าออกไปไร่ไปสวนไปนา หรือไปทำอะไรอยู่ตอนนี้นะท่านผู้ชม สำหรับใครที่มีบุตรหลานอยากให้บุตรหลานเรียนเก่งนะท่านผู้ชมเนาะ เบอร์โทรศัพท์ที่ที่น่าจะใช้นะท่านผู้ชมเนาะก็จะมีเลข สี่หนึ่งห้านะท่านผู้ชมเนาะสี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสี่ห้าสี่หนึ่งนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นหนึ่งห้าสี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ รวมทั้งห้าหนึ่งห้าห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากให้บุตรหลานเรียนเก่งๆนะท่านผู้ชมเนาะหัวดีนะท่านผู้ชม ก็จะมีตัวเลขโทรศัพท์เหล่านี้อยู่ใน เบอร์โทรศัพท์ของลูกหลานนะท่านผู้ชมเนาะ รวมทั้งเลขห้าหนึ่ง สี่ห้านะท่านผู้ชมหรือห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่ห้านะท่านผู้ชม รวมทั้งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่อยากให้บุตรหลาน เรียนหนังสือเก่งๆนะครับท่านผู้ชมก็จะมีตัวเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม เรากำลังมาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนสำหรับตัวเลขที่แอดมินอ่านไปนะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขสำหรับบุตรหลานนะท่านผู้ชมเนาะที่อยากให้บุตรหลานเราเรียนเก่งเนาะ ก็น่าจะมีตัวเลขเหล่านี้นะท่านผู้ชมสำหรับบุตรหลานเราเนาะที่อยากให้บุตรหลานของเราเรียนเก่งนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขคนที่เล่นหุ้นเล่นหวยเสี่ยงโชคนะท่านผู้ชมเนาะก็จะต้องมี หมายเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวเลขเจ็ดแปดสองนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นแปดสองแปดเนาะที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะทำให้เรามี มีโชคจากการเสี่ยงนะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งสองแปดสอง แปดสองเก้า สองแปดเก้านะท่านผู้ชมเนาะ ที่จะทำให้เรา เสี่ยงโชคและได้เงินนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเหล่านี้ก็จะต้องอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทั้งช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย